เขาคิดจะทำอะไร
คุณหนู ข้าทำตามที่ท่านกำชับเมื่อวาน เตรียมเสื้อผ้าสาวใช้ส่วนหนึ่งให้ท่าน
เฮ้ย นี่เจ้าทำเกินพอดีไปแล้ว นี่มันจนเตะตาเกินไปแล้ว
ถ้าหากว่าไม่เตะตา เราจะดึงดูดความสนใจจากใต้เท้าพานได้ยังไง
ก็ใช่นะ
อืม
ข้าเป็นคนทำการใหญ่ กลัวว่าจะเตะตาไปทำไม
อืม เอ่อ เพียงแต่ไม่รู้ว่าใต้เท้าพานจะเตรียมงานอะไรไว้ให้คุณหนูบ้าง
นิสัยจิตใจคับแคบแบบนั้นของเขา จะต้องฉวยโอกาสกลั่นแกล้งข้าแน่นอน ได้แต่ลงมือไปตามสถานการณ์แล้ว ใต้เท้า ใต้เท้าอยากให้ข้าทำอะไรเหรอ
วันนี้ดูแล้วเจ้า ไม่ค่อยเหมือนที่ผ่านๆมาเท่าไหร่นะ
ก็แค่เปลี่ยนเป็นชุดเรียบๆเท่านั้น
ไม่ใช่แค่ชุด แต่ราวกับ ลอกคราบใหม่ไปทั้งตัว
รอดพ้นจากภัยก็เป็นคนใหม่ยังไงเลยเจ้าคะ
รอดพ้นจากภัยเลย ข้ากลับไม่ได้ถามเจ้ามาตลอด หลังจากที่เจ้ามาก่อกวนงานแต่งที่สวนซีของข้าคืนนั้น ต่อมาก็หายไปไหน แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ยังไง
ฮะ คืนนั้นสร้างกวนจือยังไปที่สวนซีด้วย นางไปทำอะไร
เหตุใดถึงไม่พูดล่ะ
วันนั้น ข้าเห็นท่านแต่งกับสตรีอื่น ก็ทำใจไม่ได้ เลยทิ้งจดหมายแสดงความเศร้าแล้วจากไป เดิมทีคิดว่าจะหาที่ทางอยู่ทำใจสักสองวัน คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าระหว่างทางจะเจอโจรดักปล้น ข้าเลยกระโดดลงจากรถ ระหว่างทางหล่นจากเนินเขาสลบไป พวกเขาอาจจะคิดว่าข้าตายไปแล้ว ดังนั้นข้าจึงรอดจากเคราะห์คราวนั้นมาได้
ช่างพลิกผันไปมา หน้าอกสั่นขวัญแขวนจริงๆใกล้จะตามทันบทงิ้วได้แล้ว
อืม อ่ะ เจ้าค่ะ ชีวิตก็เป็นดั่งงิ้วไม่ใช่เหรอ เรื่องเล่าที่สะเทือนขวัญกว่านี้ก็มีมากมายโถมเท นี่ก็ไม่นับเป็นอะไร เอ๊ะ ใต้เท้า เหตุใดจู่ๆท่านก็มาสนใจข้าเหรอ
ไม่มีอะไร ไม่กี่วันมานี้ข้าเพียงย้อนระลึกเรื่องต่างๆระหว่างเจ้าและข้าขึ้นมา เป็นข้าที่ผิดต่อน้ำใจของเจ้าจริงๆ ถึงได้ทำให้พวกเราเดินมาจนถึงจุดนี้
เขาคิดจะทำอะไร เรื่องพวกนี้ไม่ต้องรบกวนใต้เท้าหรอกเจ้าค่ะ ไม่ว่าเมื่อก่อนจะเป็นยังไง ตอนนี้ข้าก็เข้ามาในที่ว่าการอำเภอแล้ว ข้าจะต้องรู้จักความเหมาะสมรักษามารยาทและตั้งใจทำงานเจ้าค่ะ
ดูท่า กลับเป็นข้าที่ไม่รู้จักพลิกแพลงซะแล้ว ไม่กี่วันมานี้ข้าคิดไปคิดมาว่าจะส่งเจ้าไปทำหน้าที่อะไรดีแต่ที่สุดก็นึกที่เหมาะๆออกแล้ว เพียงแต่ไม่รู้ว่าเจ้าจะยินดีหรือไม่
ยินดีเจ้าค่ะ ใต้เท้าท่านสั่งมาได้เลย
เสมียนอายุมากแล้วจะไปคอยช่วยเสมียนอยู่ข้างๆ ช่วยเขาจัดการบันทึกการไต่สวนและประกาศทางการ ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษก็อย่าห่างจากข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต